สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเข็มขัดหัวเข็ม BOG รุ่น B-69 ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมีให้เลือกกันอยู่ สี่ สีค่ะ มีสีขาว สีดำ ลายเสือขาวดำ แล้วก็ลายเสือน้ำตาลดำค่ะ ขนาดความยาวของสายนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ รองรับขนาดเอวได้สูงสุดถึง สามสิบแปด นิ้วค่ะ สายนะคะเป็นสายหนัง พี ยู คุณภาพสูงค่ะ อายุการใช้งานก็คือยาวนานมากๆเลยนะคะ สายนะคะบางเล็กกระทัดรัดค่ะ สไตล์ก็จะออกเป็นแบบสไตล์มินิมอลน่ารักน่ารักนะคะ เหมาะสำหรับผู้หญิงมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะไม่ว่าจะใส่กับกระโปรงแบบไหนหรือว่ากางเกงแบบไหนก็ได้หมดเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนหัวเข็มขัดนะคะทำมาจากโลหะอัลลอยค่ะ แข็งแรงทนทาน ไม่หักงอง่ายแล้วก็ไม่เป็นสนิมง่ายด้วยนะคะ วิธีการใส่นะคะก็ง่ายมากเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบหัวเข็มค่ะ ล็อกแน่นไม่มีหลุดระหว่างในการใช้งานแน่นอนค่ะ ดีไซน์สวยงามมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับผู้หญิงมากๆเลยค่ะ สินค้าของเรานะคะมีรับประกันทุกชิ้นค่ะ หากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆจากทางร้าน อย่าลืมกดติดตามร้านค้าของเรานะคะ หากสนใจกดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ทางร้านเรายินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ